หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพที่กัปปิยภูมิโรงครัว วัดบ้านเก่าบ่อนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เด้อช่วงเช้าๆวันนี้นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพแม่ชีแม่ขาวจอมขยันของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เด้อทั้งครูบาอาจารย์นะครับแม่ขาวแม่ชี ผู้ดูแลกับปิยภูมิโรงครัวนะครับตรงที่จะอยู่จะฉันนะครับ คำโบราณท่านกล่าวไว้กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ ถ้าท้องไม่เดินอย่างอื่นก็ไม่เดินด้วยนะครับ ทุกวันนี้ท้องก็เลยออกหน้าเลยนะครับนี่ <laughs> เด้อ นะครับมีแต่คนผอมๆนะครับแม่ชีแม่ขาววัดบ้านเก่าบ่อนะครับสังเกตได้นะครับ ไม่รู้ทำครัวยังไงมีแต่คนผอมๆนะครับ <laughs> นะครับมีคนแย้งเข้ามาว่าทำให้คนอื่นนะครับ เหนือทำให้คนอื่นส่วนตัวเองฉันน้ำนะครับ <laughs> นะครับ อาหารเพื่อสุขภาพนะครับฉันแล้วก็เลยไม่อ้วนนะครับแต่ละคนนี่ผอมนะครับ เด้อผู้ใดอยากจะหุ่นดีนะครับให้มาเป็นแม่ขาวแม่ชีที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะหันกล้องไปผิดคนนะครับ <laughs> ได้มาได้เสนาอินทผลัมนี่ฮะ ของพระอาจารย์มหากอต ก๊อป นะครับ ค่อยฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่อินทผลัมแท้ๆนะครับนี่ไม่มีก้านไม่มีใบไม่มีดอกนะครับ <laughs> มาแต่สุพรรณบ่นี่ นะครับพระอาจารย์มหาสันติชัยนะครับ ฉายานะค่อยไปถามเอาเองนะครับ <laughs> เด้อนะครับแผนกส้มตำนะครับ
จำเจ้าค่ะ
ส้มตำร้อยล้านล้านที่ร้อยนะครับ
ร้านเป็นร้อยค่ะ
กลับมาแล้วบ่ไม่ใช่อำเนาะ ไปดำหน้าอยู่เตรียม โอ้ย ชีวิตฆราวาสญาติโยมนะครับมาบวชแล้วก็ยังเป็นห่วงนั่นห่วงนี่นะครับมันสละไม่ได้นะครับ เหมือนใครบางคนนะครับมาบวชแล้วยังไปเยี่ยมหลานนะครับ เด้อ นี่นะครับแผนกส้มตำนะมันมีเครื่องปรุงเยอะนะครับเครื่องเคียงนะครับ มะเขือเทศมะนาว มะกอกนะครับ พนักงานเนี่ยต้องใช้ประมาณ สามสี่ คนนะครับห้ำหั่นกับมะละกอนะครับกว่าจะได้ ถวายพระนะครับ เด้อแผนกปิ้งปูปิ้งปลานะครับนี่ นึ่งข้าวแล้วปิ้งปลานะครับแม่เปลี่ยนทำข้าวประโยคนะครับนี่ ดำหน้าแล้วเหรอบ่ใช่ยภูมิ เงียบเงียบเลยนะครับเนี่ยสงสัยไม่ได้เอาเรดาร์มานะครับวันนี้นะครับถามตอบไปคนละเรื่องกันเลยนะครับ <laughs> เนาะ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับกับปิยภูมิลงครัววัดบ้านเก่าบ่อนะครับใครอยากผอมให้มาเป็นแม่ชีแม่ขาววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ผอมทุกลายนะครับ นะครับ ถามแม่ชีข้างนอกบอกว่าทานแต่น้ำนะครับ ส่วนเนื้อไว้ถวายพระนะครับ ก็เลยผอมนะครับ
ต้องหันกล้องไปทางอื่นเลยค่ะ
เอากับบ่เบิดทุกคนละเนาะ
เอาเอาเอากันอยู่เมื่อวานเลยค่ะว่า เออพวกไม่เที่ยงพวกเจ้าเนาะช่วยกันเบิดทุกคนข่อยคือบ่คือหมู่นะคะ
เนื้อ นะครับ คนอื่นฉันน้ำมีคนฉันเนื้อคนเดียวนะครับ
ของใส่หมูเอาเนื้อมาให้เบิดบ่คะหมูกินแต่น้ำ
เฮ็ดอิหยังล่ะเนี่ย
อ๋ออันนี้เปรี้ยวหวานค่ะที่ผัดเปรี้ยวหวาน
ผัดเปรี้ยวหวานนะครับ เปรี้ยวได้จากมะเขือเทศนี่นะครับ ส่วนหวานไม่รู้ได้จากอะไรนะครับ
จากน้ำตาล
จากน้ำตาลเนาะ ผัดเปรี้ยวหวานนะครับนี่ ขอโทษขออภัยนะครับ มีแม่ชีที่ไม่ผอมอยู่นะครับ แม่นหยังหั่นน่ะนี่บัดนี้
หน่อไม้อ่ะ
ซุปหน่อไม้จากอำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ เน้น
งา
เน้นงาเป็นส่วนมากนะครับ เน้นงาเน้นถั่วนะครับ โอ้เห็นแล้วนะครับ ใครเป็นคนทำนะครับนี่
แซ่บ
<laughs>
อันตี
เด้อนะครับ แต่ละคนมีฝีมือคนละแบบกันนะครับ แต่ละวันเนี่ยนะก็คิดเมนูไว้แต่เดือนก่อนโน้นนะครับ ว่าจะทำอะไรนะครับ <laughs> ยัง คิดมาเป็นอาทิตย์เตียงนะครับ ได้ปลามานี่เก็บไว้นะครับ กว่าจะคิดเมนูนะครับ
หาเป็นอาทิตย์มาร่วมกัน
โอ้ กว่าจะได้หนึ่งเดือนนะครับนี่ โอ้ย
ต้องเก็บได้ผสมหน่อยต้อง
นะครับ มาหน่อไม้ได้แล้วแต่เหลืองานะครับ ก็รองาก่อนนะครับ <laughs> อันนี้มันยังนะทอดอยู่นี่บ่แม่นหอมปลาส้มนี่บ่เนาะเนาะ ปลาส้มจากอำเภอศรีสงครามนะครับ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับเนี่ย
เจ้าค่ะแม่นครพนมแน่
มาแต่บ้านนันเพียงเนาะ
อาแม่ก็มี
นะครับ ปลาส้มส้มปลานะครับ
คาบอก็มีเจ้าค่ะ
ถ้าไปที่นครพนมไม่ได้ทานส้มปลาปลาส้มแสดงว่าไปไม่ถึงนะครับ โดยเฉพาะอำเภอศรีสงครามนะครับ เด้อนะครับ มันเริ่มจะชินแล้วนะครับ เพราะว่าอยู่นานนะครับ <laughs> บ่แล้วก็ไปลงวิหารพุ่นแล้ว เพิ่นมาซ่อมให้อยู่เมื่อวานนี่สายบ่พอว่าซั่นว่า อีกสามเดือนสายจังสิมาพอว่าซั่นตายแล้วเนาะบาดนี้ตินะครับแม่ชีก็ไม่ได้ดูตัวเองนะครับ ถ่ายไป <laughs> ถ่ายไว้เฉยๆ ปีหน้าค่อยจะลงนะครับ
จะลงที่ไหนคะเอาไปรวบยอดเท่าเดียวบอกค่ะ
โอ้ย ลงสุมืออยู่แต่ว่ายางไปลงวิหารพุ่นเพิ่นเอาสร้างมาซ่อมอยู่ตอนซ่อมมันได้ใดสายมันหลายเด้อนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ เทวดานะครับ ปันใจลงแต่ภาพแม่ชีแม่ขาวมากเกินไปนะครับ ก็เลยไม่พอใจนะครับ สั่งฟ้าผ่าลงมาใส่ต้นไม้นะครับ ลงใส่สายอินเทอร์เน็ตขาดนะครับ ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ลงเฟซไม่ได้นะครับเนี่ย <laughs> บ่เห็นรูปเจ้าของจักเทื่อเตียง โอ้ยแม่นน่ะเนาะบ่เบิ่งเฟซเฮาไปเบิ่งเฟซผู้อื่นพุ่นเนาะ <laughs> แล้วล่ะบ่ภัตตาหารหลวงตา
ยังไม่ได้จักอย่างค่ะคุณยายกลับบ้านนะคะ
เอา
คุณยายกลับบ้านหลายวันเลยเด้อค่ะ
เอายายแอบกับเมื่อซั่นบ่
เมื่อกับลูกสาว
โอ้ยเห็นเห็นเพิ่นไปเห็นเพิ่นไปล่าหลวงตาอยู่มื้อนั้น
แม่งค่ะเมื่อนั่นแหละค่ะ
เอา ได้ผู้ใดเราไม่เฮ็ดซอยบัดนี้เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองเจ้าค่ะ
อืมมื้อใดเพิ่นสิมาบัดนี้
ว่าจะมามื้อนี้หรือมื้ออื่นเนี่ยล่ะค่ะ
โอ้ยฟ้าวมาเด้อ
บ่มีผู้ซอยเนาะค่ะ
คิดฮอดหลานก็บ่จักเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับคนมีลูกมีหลานจะคิดถึงลูกถึงหลานนะครับ เด้อนะครับนี่ภัตตาหารพระมหาเต๋านะครับ พระอาจารย์มหาวิโรจน์วิโรจโนนะครับ ไม่ค่อยสบายนะครับนี่ ใส่ไข่หนึ่งใบนะครับ ข้าวหนึ่งถ้วยนะครับ หมูหนึ่งชิ้นนะครับ
ถ้าไม่ถึงต้องหายไวๆ
<laughs> ทานมากไม่ได้เดี๋ยวหุ่นจะไม่ดีนะครับ ทวงแต่คนอื่นไปนะครับแต่ละวันไม่ได้ทำอะไรนะครับถ่ายไปถ่ายมาถ่ายมาถ่ายไปอยู่นี้นะครับนี่ ใกล้สิแล้วเหรอบ่นี้
นี่แล้วนะนี่แล้ว
จักกิโลแต่ละมื้อนี่ รูปละชิ้นเนาะ รูปละชิ้นนะครับ
นี่ได้จะค่ะด้านขวาเดินค่ะ
อันนี้แล้วแล้วนี่
แล้วแล้วค่ะ
โอ้คงไม่ใช่รูปละชิ้นแล้วนะครับนี่สงสัยเบิ้ลได้อยู่นะครับนี่ กดดันเลยนะครับเพราะว่ารูปละชิ้นนะครับ เด้อนะครับ ไปก็ว่าแต่ไม่ชีผอมเนาะ <laughs>
บ่ได้เห็นแม่ชีผอมเออบาดนี้
นะครับคนสมบูรณ์ก็มีอยู่นะครับ ทวงไปทวงมาทวงมาทวงไปนะ
อาหารอร่อยก็พูดหนึ่งอยู่นะคะ
<laughs>
อยู่นำกันเบิดอะหมู่คอเหลือแต่คอเจ้าของ ผอมเอาผอมเอามันแปลกอะเนาะ
แต่กี้ก็ซ้ำนี่บ่แต่กี้
ค่ะจั่งซี้ล่ะค่ะ
จังซี่เด้อติ
ค่ะแต่ว่าก็สมัยโอ๊ยหลายสิบปีมันก็สิบ่จั่งซี้ดอกค่ะบัดนี้มันก็จั่งซี้ล่ะมันเฒ่าแล้ว <laughs>
ปกติน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับน้ำหนักคนเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ ถ้าน้ำหนักลดไปเรื่อยนี่แสดงว่าสุขภาพไม่ดีนะครับ <laughs> อายุหลายขึ้นมันสิขึ้นไปนำตัวน้ำหนัก
ก็จั่งซั้นล่ะค่ะเลิกมาก็
นะครับ ยิ่งอายุมากขึ้นนะครับแต่ผู้ใดสามารถคุมได้นะครับจะสุขภาพดีนะครับ เวลานั่งหรือเวลาเดินต่างๆมันสะดวกนะครับ แต่ยังทำไม่ได้เหมือนกันนะครับพูดได้เฉยๆนะครับนี่ เด้อ รับหน้าที่หลายแผนกเหลือเกินนะครับทั้งนึ่งข้าวทั้งจัด ทั้งไปหาหน่อหมอกหน่อไม้นะครับใช่หมดเลยนะครับนี่ ถามแม่ชีบอกว่าไปหามาตั้งแต่เดือนก่อนนะครับเก็บไว้ค่อยจะมาใช้วันนี้นะครับ
ทางนี้มองเก็บ
อันบ่ได้พ่อที่หามาไว้ฮะก่อนติ เอาอันพนักงานส้มตำบ่มาบ่มื้อนี้
มาอยู่ค่ะ
ดื้อรอสวยกว่านี้ฮะก่อน
มาอยู่ค่ะแต่เพิ่นก็บ่ทันมามันใส่อยู่
เด้อ นะครับสายๆนิดนึงนะครับโยมจะมาช่วยตำนะครับตำคนเดียวไม่ไหวนะครับ <laughs> มันหลายครกเหลือเกินนะครับ เด้อเนื่องจากอยู่ด้วยกันมากนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหม้อด้วยกันนะครับ ตำถวายพระนะครับ บางวันก็เปลี่ยนเป็นเมนูอย่างอื่นนะครับแต่ไม่ขึ้นชื่อเหมือนส้มตำนะครับ <laughs> ท่านได้เปลี่ยนเมนูอื่นหรือบ่แต่ตอนนี้มื้อนี้ ยังเป็นส้มตำคือเก่าอยู่เตียม
ยังบ่ทันมีเมนู
บ่ได้มีเมนูเตียมนะครับผู้ใดมี อย่างอื่นนะครับอะไรที่รสเผ็ดๆนะครับมาให้เมชีตำเด้อนะครับ เอาบักย่อบ่ไม่เพิ่นตำเนาะฮึ ถ้าสิฟักได้เนาะ ถ้าสิฟักบักย่อถ้าสิพ่อพระนี่ยัน <laughs> หนีจาก <laughs> ทวนจะง่ายบ่ทัว นะครับ <laughs> ตำยากมากเกินไปก็สู้ไม่ไหวนะครับไม่กลัวนะครับ
แล้วอยู่เด้อ
เห็นเห็นแต่ข้าวเป็นโยมมันตำบักย่อโอ้ยถ้าสิฝานได้นะ ฝานแต่เปลือกบางๆมันหน่วยใหญ่ๆ
เปลือกบางบัวว่าฝานมาแล้วตำยากอีกต่างหาก
ตำยากอีกต่างหากเตรียม นะครับอยู่ด้วยกันมากนะครับ เฉพาะกระเทียมก็ใส่วันละสองกิโลนะครับ <laughs> ทั้งมะเขือเทศมะนาวนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อแม่ขาวแม่ชีนะครับ ส่วนญาติโยมที่นำภัตตาหารมาถวายจะได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกนั้นก็เกิดจากกัปปิยภูมิโรงครัวนี้นะครับญาติโยมถวายจตุปัจจัยมานะครับพระเดชพระคุณหลวงตาก็มอบให้พระอาจารย์พระครูบดิกานุเพียรนะครับไปซื้อ ของที่ตลาดเจริญศรีนู่นนะครับ พวกเนื้อพวกไก่ไปที่แมคโครโลตัสนะครับตอนนี้ไก่ไม่ค่อยเน้นแล้วนะครับเน้นเฉพาะปลานะครับ มีผู้เฒ่าที่ไม่สะดวกนะครับมีโรคเกาต์โรคอะไรนะครับ เมื่อวานพระอาจารย์พระครูก็เอาพวก ขวดพลาสติกนะครับกระป๋องนมอะไรต่างๆไปจำหน่ายไม่รู้ได้เท่าไหร่นะครับ ขนไปหนึ่งคันรถนะครับแล้วก็เอาตู้แช่นะครับหนึ่งตู้นะครับไปซื้อของกลับมานะครับ เด้อ เดี๋ยวค่อยฟัง
พรุ่งนี้มื้อพิเศษ
อีหยังก่อน
พรุ่งนี้มื้อพิเศษ
มือมือพิเศษเตียง
ค่ะเพิ่นก็เลยไปเอา
โอ้นะครับวันที่ยี่สิบแปดนะครับจะมีบวชถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ พระอาจารย์พระครูก็เลยนำเอาของเก่านะครับที่เก็บสะสมไว้นะครับไปจำหน่ายแล้วก็ซื้อภัตตาหารนะครับมาทำถวายพระภิกษุสงฆ์ สามเณรตลอดถึงญาติโยมที่จะมาร่วมงานบวชไม่รู้ได้กี่นาคแล้วนะครับ นับไปนับมานับมานับไปยังเห็นหน้าเดิมๆอยู่นะครับ
พระอาจารย์มหามาใส่
โอ้จะสิไปหาไส นะครับญาติพี่น้องก็ไม่ค่อยชอบบวชนะครับไม่รู้เป็นยังไงนะครับ
ส่งอาจารย์มาบวชแทน
นะครับ ส่งมาคนเดียวนะเข้าประกวดนะครับ